กราบนมัสการจ้ะปู่
อะไรใจเจริญ จะปล่อยไว้ไทยจะปล่อยไว้ไทยนะไว้
กฐิน ปล่อยรัฐบาลไทยใช่ไหมจ๊ะ
รัฐบาลไทยสักสองหมายเลขจ้ะ
จ้ะค่ะไปเราตามรัฐบาลไทยเนาะ16 ตุลา68จ้ะปู่
แล้วก็เริ่มไปที่ เลขวิ่ง ไปกับบนล่างเนี่ยเนาะ2 กับ 8
วิ่งไปที่2กับ8จ้ะ
จากไปบนล่างเลยจับคู่ให้3ตัว2คู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
6 8 9
6 8 9
2 6 9
2 6 9
2ตัวไปกับบนล่าง8 9
จ้ะ
6 8
6 8จ้ะ
มีแค่นี้เน้นทั้งสองคู่นะบนเนี่ยเน้นทั้งสองคู่เลยนะ
ค่ะ จ้ะจ้ะปู่ทั้ง 89ทั้ง 69เลยเนาะทั้ง89แล้วก็68เนาะ
เน้นสองคู่ จ้ะเน้นเพราะเลขมันมีแค่นี้ถ้าเข้ามันก็น่าจะมา3ตัวตรงเมื่องวดที่แล้วก็วืดไปอีกนะได้7มาตัวเดียว
จ้ะ
งวดที่แล้วก็เข้า7นะ
จ้ะค่ะปู่
7หลุดไปหมดโอ้โหมันมาเรียงเลยนะ เรา
อืม
5 7 8 5 7 7อะไรก็ไม่รู้นะ7 5 7
อืม ค่ะปู่จ้ะ
มันมากลับมา
จ้ะ
วันที่ 16เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เข้าดูตึกใครแม่นๆก็ติดตามไปแต่8เนี่ย8กับ6เนี่ยน่าจะมาที่หลักสิบค่อนข้างจะแน่นอน
อืม อืมปู่มั่นใจคือ8กับ6เนี่ยจะมาหลักสิบ
จ้ะ
อืมค่ะ
8กับ6น่าเข้ามาหลักสิบแน่นอนใครที่ว่าแม่นๆเลยนะเอาเลขที่ว่าหลักหน่วยแม่นๆมาจับกันได้เลยนะ
อ๋อค่ะปู่
8กับ6เนี่ยนะ
จ้ะ
มา น่าก็จะเข้าทางบนนะหรืออาจจะไปล่างด้วยก็ได้นะกันไว้นะ
จ้ะแต่มันเป็นบนกันล่างเนาะปู่เนาะ
บนกันล่างแต่ทางบนเนี่ยมาทุกงวดทั้งปีเลยแต่ไม่หลุดเลยสาปนานะ
จ้ะ
บางงวดที่แล้วก็7มาเห็นไหม
จ้ะค่ะปู่
ก้อนบางงวดก้อนนั่นก็อะไรเข้ามาสองหรือสามมาถึงก็มานะเอาทุกงวดนะไม่พลาดเลยปีทั้งปีแล้วแม้แต่เลขวิ่ง2ตัว3ตัวเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ
เลขปักหลักนี่ไม่พลาดเลยสักงวด
ค่ะปู่จ้ะ
งวดที่แล้วมาข้างล่างและบนเลย7
จ้ะค่ะปู่
มาล่างบนมาข้างล่างมา77ทางบนมา
งวด
ไกล
78
แล้ว87
จ้ะ จ้ะปู่
78เข้าทางล่างทางบน
ค่ะงวดนี้ก็2กับ8ใช่ไหมปู่ให้จับตา
งวดหนึ่ง งวดนี้ถ้ามันมาบนมันก็9นี่แหละ9ทางบนเนี่ย ทางอะไร ทางบนเนี่ย2กับ8เนี่ยมันต้องมาตัวหนึ่งว่าตัวไหนตัวหนึ่งจะมาเราก็เอามาทั้งคู่แล้วไงเนี่ยเอามาทั้งคู่แล้วนะเอา8มาก็9นี่ไงเอา 2มาก็6นี่ไงนะเอา2มาก็6นี่แล้วนะ
จ้า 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 จ้า
ก็สามารถสลับกันได้เอามา2 9ได้นะแต่ใครที่มาเปลี่ยนวิธีซื้อหมอหลวงปู่ไม่อยากให้เยอะไง
จ้า จ้า
นะหลวงปู่อยากให้เยอะถ้าจะให้เยอะก็ให้2
ค่ะปู่
6อีกนะเนี่ย6 2 9 2อีกนะคันนี้ไม่อยากให้เยอะนะ
จ้า จ้า ค่ะ ค่ะปู่
ใครอยากจะซื้อเยอะก็ไปตัดเอาเอง
จ้า
82 82ไม่ต้องซื้อเลย82ไม่มาด้วยกันนะ
ค่ะปู่จ้า
82ไม่กอดคอกันมาไม่คู่กันนะ
จ้าปู่
มาก็92 62เนี่ยนะ
จ้า
68 69เราก็จับให้หมดแล้วนะก็ไม่ได้จับ62กับ92ก็แค่นั้นนะถ้าใครจะไปจับก็จับเอาได้
จ้า จ้าปู่ค่ะเลขก็จะประมาณนี้
เรื่องของการมีเลขทางบนแม่นๆจริงๆเลยนะ
จ้า
8นะ กับ2เนี่ยค่อนข้างจะมาข้างบนที่แน่นอนที่สุดนะ
จ้า ค่ะปู่
ถ้า8 มาก็เข้าหลักสิบแล้ว8กับ6มาเข้าหลักสิบนะเพราะตำแหน่งมันจะอยู่อย่างนี้นะ
จ้า ค่ะปู่จ้าจ้า นี่ก็ตามนี้เนาะ
เนี่ยวันนี้ก็
ค่ะ ปู่ก็ให้มาแล้วก็พิจารณาเอาไม่เยอะหรอกเนาะ จ้ะค่ะถ้าใครสงสัยอะไร
ใครจะร่วมอนุโมทนาบุญมาก็ได้นะ
จ้า
จะจดหมายเลขบัญชีไว้ก็ได้นะ
ได้ค่ะปู่จ้ะแล้วก็จะให้เบอร์โทรติดต่อปู่ด้วยเนาะถ้าใครสงสัยอะไรก็โทรหาปู่ได้โดยตรง
ได้นะ
จ้ะค่ะปู่ให้สินให้พร FC แฟนช่องหน่อยปู่
แล้วก็ขอให้ FC ทุกคนทุกคณะเนี่ยเนาะ ที่ดูสาวบ้านนาอยู่เนี่ยนะวันนี้ยังทันถ้าใครอยากร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่มานะ
จ้า
จะ ทอดกฐินพวกนี้เพื่อจะสร้างแทงน้ำ ตอนนี้ก็ได้ไป50,000แล้วนะได้50,000แล้ว
จ้า จ้าปู่สาธุสาธุ
สาวบ้านนาก็ทำมาตั้งแต่ทีแรกแล้วและ
จ้า
FC ทุกคนที่ยังไม่ได้ทำหรือทำแล้วก็แล้วแต่นะผมจำไม่ได้เยอะนะ
จ้าจ้า
ขอให้มีความสุขความเจริญกันเลยเนาะมีเงินใช้กันเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
ขอให้ ใครมีกิจการงานเป็นของตัวเองก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองอย่างสาวนาเนี่ยนะขอให้ทางช่องเจริญรุ่งเรืองให้มีความสุขทุกครอบครัวทุกคนเลยเนาะ
สาธุ จ้า สาธุ สาธุจ้าปู่
อายุวันสุขังพลังเลยสาธุเฮงๆรวยๆเลุย
สาธ ค่ะเดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลข ทางปู่พิษณุโลกให้ฟังเด้อจ้ะ16 ตุลา68งวดนี้เพิ่นให้มาน้อยหางจ้ะแค่2คู่แค่นั้นวิ่งบนล่าง2กับ8เด้อค่ะ16 ตุลานี่689แล้วก็269แต่ว่าปู่เพิ่นจับให้คือ89แล้วก็69 89แล้วก็ 8 69 ผู้ใดมักชุดนี้ตัดเอาเด้อพี่น้อง ปู่เพิ่นจับให้จังซี่ พิจารณาเบิ่ง หรือผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะค่ะ บุญกฐินเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ ร่วมบุญได้ตามหมายเลขบัญชีที่สาวบ้านนาปักให้คือ 6310309293 กรุงไทยจ้า เบอร์โทรติดต่อ 0943137301 ค่ะ ติดต่อปู่ได้ เอาค่ะ ขึ้นให้บ่โดนเด้อค่ะ หมายเลขบัญชี แคปเอา เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งงวดหว่างหั้นเปรียบเทียบพร้อมพี่น้องจ้า ก็จะประมาณนี้ งวดหว่างหั้นหลุดจ้ะ ก็เข้าไปแค่เลขปักหลักก็ไปที่ 7 7 นี่ไปทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ 78 กับ 77 ประมาณนี้เด้อ เอฟซีจ้า อันนี้งวดเก่าให้เบิ่งค่ะ เป็นแนวทางเปรียบเทียบกัน ย้ำคือเก่าเด้อค่ะ ตัวเลขของปู่เป็นแค่แนวทางจ้า สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด พิจารณาจอบซอม 89 นี่งามงามเด้พี่น้อง 68 นี่ก็งามค่ะ ปี พ.ศ. 68 ยังบ่ออกเด้อจ้ะ ลองเบิ่งค่ามางวดนี้ แต่ปู่ว่าเลข 2 กับเลข 8 จั่งใดก็มาหลัก 10 จ้ะ ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ ก็ลองมาเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้ค่ะ โทรหาปู่ได้โดยตรงเลยเด้อค่ะ ผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ เบอร์โทรปู่ 0943137301 หาปู่ค่ะ คันผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะค่ะ บุญกฐิน ช่วงนี้บุญกฐิน อู้ พี่น้องหลายวัด สาวบ้านนาเจอหลายวัดหลายวาคือกันค่ะ แต่ว่ากะเฮ็ดวัดละนิดละน้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สะสมแต้มบุญไป ผู้ใดเฮ็ดหลายๆ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นเด้อค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ สะสมแต้มบุญ บาท 2 บาทได้เบิดเด้อค่ะ เอา บัดนี้ใส่แคปหน้าจอ สำหรับตัวเลขปู่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ หลวงพ่อพิษณุโลก 16 ตุลา 68 ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
เราให้พ่อให้แม่พี่น้องเขายังได้เห็นได้ชมนะครับ เพิ่นได้รางวัล